ลิซ่าปล่อย coming soon วันนี้แม่แม่สาย 2 ขอร้องเลยลิซ่ารองานตรุษจีนจบก่อน กราบสวัสดีคนไทยใจลิลี่ทุกคนครับผมนาย ARAI CHANAL ครับ คลิปนี้มีความสุขมามอบกันให้อีกเช่นเคยครับ โดยเมื่อตอนช่วงเช้าตรู่นะครับเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ลิซ่าปล่อยโปสเตอร์บนสตอรี่อินสตาแกรมสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ ได้เป็นจำนวนมาก แถมในตอนบ่ายในวันเดียวกันนี่เอง บ้านเราเลยเมื่อบ่ายนี้เองก็โพสต์สตอรี่บนอินสตาแกรมอีกรูปหนึ่งเป็นโปสเตอร์ coming soon พร้อมกับระบุวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2024 แล้วก็บอกต่ออีกด้วยนะครับว่า coming soon อีกโปสเตอร์แรกว่าดีใจแล้วนะครับโปสที่ 2 นี่ถึงกับแบบต้องงวกกันแล้วงวกอีกเลยทีเดียวว่ามื้อเช้าก็สู้แล้ว ตอนบ่ายก็สู้อีกตีป๊าดซูนในซูนคำเศร้าสู้แรงมิติใหม่แห่งการ coming soon ของแท้ <laughs> นี่เป็นการปล่อยโปสเตอร์บนสตอรี่ Instagram ที่ได้ Impact ที่สุด โดยในภาพบนสตอรี่ Instagram นะครับที่ปล่อยออกมานะครับมีทั้งหมด 2 ภาพก็คือรูปที่เห็นหน้ากับรูปที่เห็นแค่ตา อารมณ์ประมาณแบบว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน แถมชุดที่ใช้นะครับแฟนๆก็รู้กันอย่างรวดเร็วเลยว่า ดีมาก เป็นเสื้อคาร์ดิแกนทรงกระบอกแบบสุ่มไก่ แบรนด์ Acne Studio ความ see-through เอวลอย มองข้างนอกแต่ซ่อนฮอตข้างใน มันเป็นคาร์ดิแกนที่เซ็กซี่มากเข็ดฟันคัก เสื้อตัวนี้ถ้าใส่เดินเฉยๆก็ยังต้องงวกกับเธอ มันเป็นเสื้อสำหรับคนที่มั่น แต่เด็กทั่วไปใส่แล้วอาจจะดูไม่ดี แต่วีรสตรีใส่ได้แล้วแซ่บคัก
เด็ดมากๆค่ะ
เกินคำว่าธรรมดาไปไกลมาก แต่ฉันคือตัวมัมตัวแม่จ้ะ จบคำอวย ส่วนกางเกงนะครับกางเกงอะไรไม่รู้ครับ รู้แค่ว่าเป็นกางเกงเอวต่ำอย่าบอกนะว่าเธอน่ะจะมาแบบว่าลาตินอเมริกา แบบ 1 2 3 โชว์1 2 3 โชว์ปุ๊ชแค่มโนก็โพดโพแล้วโปสเตอร์ดังกล่าวที่ปล่อยออกมาครับในสตอรี่อินสตาแกรมนั้นตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่แฟนๆบางส่วนรวมถึงผมเองค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าโพสในสตอรี่บนอินสตาแกรมแบบนี้ Lily Dance มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆ เพราะเสื้อผ้าหน้าผมเองก็ไม่ได้มาทางแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง ฉะนั้นความเป็นเปอร์เซ็นต์ Lily Dance จึงค่อนข้างสูง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ Lily Dance ของลิซ่าเองปล่อย ร้างมานานมาก Lilifilm The Movie คือวิดีโอสุดท้ายของ Lily Dance The Series และอย่างหนึ่งเองนะครับ เธอก็ไปยุโรปบ่อยมาก อาจจะมีการไปคุยกับทีมงานทางฝั่งนู้นหรือเปล่า ก็เลยมีสิทธิ์มีเสียงลุ้นว่าจะเป็น Lily Dance โดยวันที่ 8 ของ Coming Soon นี้จะเป็นงานเดี่ยว หรือค่ายเพลงของตัวเอง หรือเป็นงานอื่นๆใด ๆ เราก็จะไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าลิซ่าแปลว่าอิสระโดยหลังจากที่มีการโพสต์รูปนะครับแล้วก็เป็นที่กระแสฮือฮามากเลยตอนนี้นะครับโอ้แบบว่า engage ฉ่ำๆเลยขึ้นเทรนด์แทร็กไปอย่างรวดเร็วแม่แม่สาย 2 บอกว่าลิซ่าอย่าเพิ่งปล่อยงานค่ะลูกสาว เลยทุยยังไม่เสร็จงานตรุษจีนเลยค่ะลูก <laughs> ผมเห็นอันนี้ทีแรกผมก็นั่งขำนานมาก <laughs> เพราะปกติแล้วนะครับ Lilidance ของลิซ่าเนี่ยหรือว่าจะเป็นงานเพลงหรือว่าอะไรของเธอก็แล้วแต่ที่มันเป็นงานเต้นเนี่ยโอ้โห แม่แม่เลยทุยจะชอบมากแม่แม่สายสองนี่แหละคือจะ cover กันอุตลุดเลยแล้วก็มีความ create แบบโอ้โหอลังการงานสร้างเขาก็เลยบอกว่ารอให้จบตรุษจีนก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งปล่อยงานตอนนี้ <laughs> แม่แม่เตรียมงานไม่ทันและนอกจากนี้แล้วนะครับแท็กของลิซ่า coming soon ก็ขึ้นเทรนด์อย่างรวดเร็วนะครับในหลากหลายประเทศเลยตื่นตัวกันยกใหญ่ทั้งไทยสหรัฐฟิลิปปินส์บราซิลสเปนเกาหลีโคลัมบงโคลัมเบียอินโดนีเซียอินเดียก็เรียกว่าตื่นตัวกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับส่วนในจีนเองนะครับบนเวยป๋อก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าลิซ่านั้น Impact จริงๆขึ้นเทรนด์ในอันดับหนึ่งบนเวยป๋อในหมวดบันเทิงอย่างรวดเร็วโดยแฟนๆชาวจีนบอกว่าลิซ่า return แล้วเป็นงานอะไรก็ได้เราพร้อม support อย่างเต็มที่และนี่คือข่าวสั้นทันลิซ่าครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับแล้วฝากช่องสำรองเอาไว้ด้วยนะครับบน Facebook ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อช่องหายช่องปิวช่องเป็นอะไรไปแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ